Let's go.
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ค่ะอ๋อค่ะสวัสดีกันคุยก่อน สวัสดีค่ะป้า let's go รถเราอยู่ไหน โอเค บรรยากาศนั่งเรือ ขึ้นเองโตแล้ว โอเค <laughs> ซื้อให้พลอยอะไรน้ำส้มน่ะ ตรึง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 ไหนน้ำส้มกินน้ำส้มเหรอ ส้มจะกินน้ำส้มเนาะ ซื้อน้ำส้มมาฝากอ้าวมันหล่นน่ะ ยกได้ไหมพลอย ป่ะ let's go go home กลับบ้านเฮาดีกว่า ฮะ ไม่นะ
รถเขาด้วย
รถใคร
ปิงปิง ปิงปิง
ปิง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 มาไหมวันนี้ วาวา ใบบัว พีดอ่ะ แกล้งพลอยไหมวันนี้ <laughs> ดึงกระโปรงพลอยไหมอ่ะ พลอยน่ารักเขาแกล้งเนาะโดนแกล้ง <laughs> ดึงกระโปรง <laughs> ยกเอาเลยดีกว่ามั้ง เพราะว่ายกเลยดีกว่า ฮะ ไม่เป็นไรยกเอาเลย ยกชดเลย เราไม่ได้ไม่ได้ก็ยกไปเลยกินไปเลย กินป๊อปคอร์นไหมอ่ะ
อร่อยไม่ได้
อยากกินป๊อปคอร์นไหม
อร่อยไม่ได้
เออไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ยกเอายกเอาได้ไหม นั่นแหละง่ายๆเลย รถไฟไปบ้าง3 ครึ่ง ไปยัง ไปแล้วเนาะเช้าไปเช้าป๊าป๊าเจออยู่รถไฟ เออรถไฟมันไปแล้ว ใช่ ไปเช้าไปซื้อของซื้อตลาดข้าว อยากกินป๊อปคอร์นไหม เอาไหมป๊อปคอร์นไปเดินคลองถมไหม ไปเดินคลองถมเนาะเผื่อได้ส้มตำกิน
อร่อยมาก
อร่อยมากนะคะ โอเค หืม มีอะไรขายบ้างเนาะดูดิ มีไข่ด้วยค่ะโอ้ซื้อไข่ไว้เนี่ยเดี๋ยวลงมาซื้อไข่ เอาไว้ทอดไง อันนี้หอยค่ะหอยทอด มีหอยทอดนะคะ มีผักด้วยนะคะ ผักค่ะผักพื้นบ้านนะเนี่ย ผักพื้นบ้านพลอยผักกระจองด้วยโอ้ ร้อนเลย หมูไหมคะ โลเท่าไหร่เนาะ อ๋อ120เองเนาะหมูกระดูกหมู100เดียวเองเลยเนี่ย อ๋อแดดเดียวใช่ไหมฮะ แดดเดียว100โอ้อยากไปทอดกินจังเลย แบบไม่มีทอดนะมีไหม <laughs> หมูต้มแซ่บ มีไส้กรอกมีไส้กรอกด้วยนะมีปลาเผาด้วยนะ มีข้าวเม่าด้วยค่ะ มีไก่ด้วยไก่ทอดไก่กรอบ โอ้ มีอะโวคาโดโอ้โตลูกโตอะโวคาโด บัวหิมะ ถุงละ 30ขายถูกเนาะ
ใหญ่มาก ใหญ่มากเลย
ขายถูกมีลูกนี่ด้วยพลอยกินไหม ส้มตำไม่มาเหรอ
ส้มตำไม่มา
ตลาดคลองถมครับผม หมูโลอะไรพี่100เดียวเองเหรอ <laughs> ขายถูกแท้ หมูโลละ100อันนี้ผักค่ะ ตลาดไหนไอ้ตลาดคลองถมเดี๋ยวบรรยากาศคลองถมบ่าย 3 โมง ซื้ออะไรไปฝากตาลเนาะเดี๋ยวไปซื้อ
คือกระโดดให้ตา
เดี๋ยว หาซื้ออะไรนะ เดี๋ยวค่อยไปซื้อเนาะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวซื้อให้ตาลถุงหนึ่งเนาะ
ถือให้ดำด้วย
อุ้ยของเล่นพลอย
ถือให้ดำด้วย
อยากได้จังเลย หนูโตกว่านี้ก่อนซื้อให้ หนูยังไม่โตเลย โล80 บาท100เนาะหมู ก็โอเคนะไม่แพง ซื้ออะไรให้เมีย หมูลำไย50 บาทเอง ฝรั่งกิมจู40 บาท ลูกละ10 บาท นี่อะไร60 บาท
Let's go.
องุ่นโล70เอง ในป๊อปคอร์นพลอย ป๊อปคอร์นเอาแบบไหนดีเอาแบบเค็มหรือแบบหวานเลือกเอา ฝากถุงทิ้งขยะหน่อยค่ะ <laughs> จะซื้อกัน เอาแบบไหนดีเลือกเอา อันนี้แบบไหนเขาเรียกว่าอะไร
คาราเมลใส่งา
เอาแบบงาไม่งา อันนี้เนาะ เอาธรรมดาได้ไหม original เท่าไหร่เนาะ จ่ายตังค์เองอ้าวเอาเงินไปจ่ายพี่เขาด้วย จ่ายเองถือเอง ลืมตังค์ทอนด้วยนะคะ ร้านนี้ ซื้อหลายรอบแล้วแหละ <laughs> โอ้ผลิตภัณฑ์เขาเยอะมากขนมแล้วก็มีไก่มีไข่มีเฟรนช์ฟราย เอาเฟรนช์ฟรายไหมพลอย เอาเฟรนช์ฟรายไหมเอาเฟรนช์ฟรายก็ได้พี่เท่าไหร่ฮะ
อันนี้40 บาทครับ อันนี้30 บาท
40เหรอ
อันนี้40อันนี้30ครับ
เอาอันนี้ก็ได้เอา
ตั้งทอนก่อน
เหลือ20 บาท โอเค
แยกซอสมะเขือไปไหม
ไป กับข้าวก็มีนะครับ แต่อร่อย กัด ซื้อมาให้ตาลเนาะ
กระดูกให้ดำด้วย
ให้ดำด้วยให้ตาลด้วยกระดูก อู้ทางนี้ร้อน กุ้ยช่ายโอ้น่ากินนะ กุ้ยช่าย5 บาท อ๋อป้าเดินไปก่อนปะ ครับ น้ำหวานมีสมุนไพร เอาอะไรฝากนี่เนาะ แตงโม ไปเดินไป ทางนี้ทางนี้ มีน้ำพริกด้วยน่ากินจังเลย ซื้อไปฝากยายไหมอ่ะ
ต้มยำมีนะครับปลาทูทะเลนางไก่หัวปลากระพงต้มเล้งครับเรียกได้เลยจ้า
ว้าว ต้มเล้งต้มยำรวมมิตร ไปทางนี้ปะเดินกลับแล้วพลอย หมดแล้วหมดของกินแล้ว เดินกลับ
ที่มันตันนี่มันตันน้ำอันนี้มันลงไปพุทธ
<laughs> สวัสดีค่ะ โอ้ชิ้นละ10 บาทเอง ร้อย ซื้อให้ตาลก่อน ชิ้นเท่าไหร่พี่
เจ๊มาไหมถ้าเจ๊มาเย็นด้วย4 โมงกว่า5 โมง
ชิ้นละ 10เหรอ เอา40ครับ อู้ชิ้นใหญ่เนาะ ชิ้นบักเอฟเลย ป่ะได้ให้ตาลแล้วให้ดำแล้ว เป็นตัวเลยนะไก่เป็นตัว ดูการทอดดิ โอ้3 กระทะ ไปแล้ว คุณยายซื้อตลาดคุณยาย นางได้ปรับคอนของนาง ไม่มีอันนั้นสลัดโลเนาะ ไม่มีสลัดโลเลย คลองถมรอบเย็นบ่าย 3 โมง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายอยู่ซ้าย
ทำมาจากอะไรของเราใช้ยางเฉาก๊วยจริงๆนะครับต้นเฉาก๊วยถ้าเป็นต้นสดนะครับจะมีต้นคล้ายต้นสะระแหน่จะมีใบเหมือนใบสะระแหน่นะครับแต่ที่ท่านเห็นสีดำๆนั่นคือยางเฉาก๊วยนะครับ เฉาก๊วยจากตำราของเรานั้น ไม่ใส่สี ไม่ใส่สารกันเสีย
พลอยมาดูผักโบราณดิ
นะครับของเรา
หมูแดดเดียวถูกหมูแดดเดียว ดูผักโบราณ อันนี้อะไรนี่อะไรนี่ อะไรพลอยมีไข่ด้วยโอ้ผัก
ผมสวยสวย
ดูผักโบราณดิ
ครับโบราณเลย
ผักบ้านๆเนาะผักพื้นบ้าน
ครับ
เดินไปเดินไป มีผักกระเยียวมีผักกระแยง
<laughs> ของบ้านเราเลยค่ะ
ว้าว ไหนดีพลอยดูดิน่ากินจังเลย
มาอย่างเดียว35ครับ
นี่เท่าไหร่ครับ
40ครับผมรวมกันเลย
เอา 40เลยครับ
ครับผม
ครับเชิญกันเลยนะครับหลากหลายสินค้านะครับคุณลูกค้าของเราก็เดินทางเข้ามาสำรวจกันได้เลยนะครับสำหรับในช่วงเวลานี้นะครับท่านใดที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับก็ขอยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันเลยนะครับเรียนเชิญกันที่ตลาดนัดคลองถมแยกใหญ่ของเรานะครับก็เจอกันได้เลยนะครับทุกวันที่กันแล้วนะครับทั้งโซน อาหารนะครับโซนของกินหรือว่าโซนของใช้นะครับน้องๆไม่มีการเล่นกัน
น่ากินนะน่ากินเนาะสีสดใส
ขอบคุณ
เต็มที่
สีสันบันเทิง
ครับ
นะครับก็แวะเข้ามาดูกันได้
ป่ะ เดินกลับบ้านได้
มากมายเลย เริ่มครับผมอุปกรณ์เข้าของเครื่องใช้สิ่งของคนใช้เด็กต่างๆนะครับเรามาให้บริการกันแล้วนะครับเป็น
45
กับข้าวกับปลาทั้งวัตถุดิบของสด ขนมนมเนยเครื่องดื่มอาหารว่างอาหารสำเร็จรูปนะครับพืชผักสวนครัวผลไม้ตามฤดูกาลนะครับข้าวกับปลา
ไปเดินดูด้วยดูทางด้วย
หลากหลายเมนูเลยนะครับก็พร้อมให้บริการกัน
เดี๋ยวชน ไปเดินไป
นะครับสำหรับในช่วงเวลานี้ก็ขอยินดีต้อนรับกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับทุกท่านกันเลยนะครับ
เดินไป
เดินทางมาถึงแล้วนะครับตลาดนัดคลองถมแยกใหญ่รวมไปถึงคุณพ่อค้าแม่ค้าทุกท่าน
แยกแกใหญ่ครับคลองถมแยกแกใหญ่
นะครับก็พร้อมยินดีต้อนรับในช่วงเวลา
ไป 3 โมง ไป กลับแล้ว <laughs> ใช่เพื่อนเราไหมถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกัน ร้อน <laughs> ร้อนไหมคะ ได้แล้วได้ป๊อปคอร์นไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบายกันป้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ บายบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน เงียบ <laughs> จำได้ไหม ชื่ออะไร จำได้ไหมชื่ออะไร จำได้ไหม จำได้ไหมไม่ได้อยู่คนละห้องมั้งอ่ะ บ๊ายบายไปแล้ว อ่ะได้แล้วผมของโปรดนางป๊อปคอร์นเดินคลองถมรอบเย็นแยกแกใหญ่ค่ะไปแล้ว หนึ่ง โอ้ยเงียบไม่ยอมแบ่ง <laughs> เป็นไงล่ะลูกสาวคอย ต้นอะไรอ่ะ รักษารถโบราณเหรอ มาขนข้าวเฉยๆเลย เหรอ ป้าว่ารถโบราณนั่นน่ะ ไม่ใช่เหรอทำไมพลอยถามน่ะกลับมาแล้วเหรอ
ช้างร้องทำไม
กลับมาแล้วเนี่ย เขากลับมาแล้วพลอย ช้างกลับมาแล้วช้างกลับบ้านแล้วสองเชือกแล้วเนี่ย
นี่ด้วย
อยู่ในเชือกหนึ่งอยู่นอกเชือกหนึ่งนะคะ ช้างกลับบ้านแล้ว ร้องแบบไหนหิวแล้วเหรอ หิวแล้วบ๊ายบายกันร้องบ๊ายบายเดี๋ยวมาดูใหม่ บ๊ายบาย เต้นอยู่ครับผมดูช้าง โอ้เต้นโยยงเลยน่ะ โอ้ วับ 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 เลิกเรียนแล้วก็ เลาะทุ่งนาค่ะวับแวบแวบเที่ยวอร่อยไหมคะ น้องพลอยมาดูเนาะรอบเย็น ดูวากิวเห็นไหมลูก Let's go let's go โอ้ยตอนนั้นมันนอนเหรอ กินข้าวฟางใหม่แล้วข้างหน้าหน้าเขียวข้าวอยู่เลย วากิวอันนี้วากิว วากิว วากิวตัวดำวากิวนะคะกลางทุ่งนา ไอ้นี่ตัวเล็กเหรอมันเพิ่งออกเหรอ เหรอ โอ้ยน่าอุ้มจังเลยเพิ่งออกกี่วันเนี่ย น่าอุ้มไหม
อันนี้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่แม่มัน
ลูกมัน
แม่มันอันนี้ลูกมันเนี่ยลูกมันเนี่ย
อันนี้แม่มัน
นี่วากิวนะครับเพื่อนๆตัวดำๆเนี่ยวากิวนะคะวากิว
รักกันรักกัน
รักกันเหรอหนูก็ยังเกี่ยวข้าวอยู่นู่นน่ะ กำลังเกี่ยวข้าวอยู่เลยหนูตุบตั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 บนะรถเล็กเกี่ยวแถวนี้
Let's go.
ใช่แพะอยู่ไหนเนาะเห็นแต่ไก่เห็นแต่เห็น แล้วไก่อะ ไก่ป่า อันนั้นวัวอะไร วัวป่าไหม วัวป่าที่ไหนวัววากิว อันนี้ไก่ป่าไหมเนี่ย จับได้ไหมอ่ะ ไก่แจ้ไก่แจ้ ใช่ไก่แจ้ใช่
จับได้
จับได้ไหม
จับได้
โอ้ยใครจับได้มันก็บินหนีดิ ไหนรถเกี่ยวข้าวนู่นไงรถเกี่ยวข้าวนู่น เป็นรถเล็กเนาะรถคูโบต้า รอบที่แล้วลงไม่ได้เพิ่งมาเกี่ยววันนี้
พอลงด้วย
ลงเหรอตอนนี้ข้าวหอมมะลินะคะเหลือนิดเดียวเองหมดแล้วมั้งเนี่ยแป๊บเดียว เดี๋ยวอาทิตย์นึงคงหมดนะ รถเยอะปีนี้ รถมาเยอะ ที่บ้านรถก็นายหน้าก็6 เจ้าแล้วเจ้าละ2 คัน <laughs> ดูดิดูดิดูดิ ตื่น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 
ดูนี่
อยู่นี่เต็มยัง
ยังไม่เต็ม
เต็มแล้วค่อยก็จะวิ่งมานี่เนาะ ยังไม่เต็มเนาะอันนี้ข้าวหอมมะลินะครับ ข้าวหอมมะลินะครับฮะโยนเหรอโยนดิ
พอโย
โยนไป โยนได้ไหม โยนเลย โยนต่ำโอ้ย โยน โยนได้ไหม โยน
ลงมา
รถมาเหรอ โยนโยนโยน โอ้โห หลบรถก่อน แอบทางไหน ทางนี้ ทางนี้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  ไปไหนเนาะดูดิไปไหนเนาะ ไปไหนคะ ไปแล้ว โยนต่อ โยน
รถยังไม่มา
ยังไม่มาเหรอไม่มีรถมากันแล้วก็โยน โยนโยนกันหิน ชอบจังเลยตาม อุ้ย หินเต็มสระแน่ๆ ชอบจังเลยโยนก้อนหินเนี่ย โยน โอ
ป้าเดี๋ยวนี่
้ โยนเองเลยเก่งมากไม่มีเพื่อนโยนก้อนหินเลย
ไม่มี
ไม่มีเนาะ
ป๊าป๊า
ขอบคุณค่ะได้เลยเอาแล้วนะโยนแข่งกัน โยนอุ้ยอุ้ยโยนไกลด้วยพอโยนไกลด้วย โอ้ยพอโยนไม่ไกลเลยอ่ะ
โดนใจสิ
เหรอ โยนไกลๆเนาะใครจะโยนไกลกว่ากันมาแข่งกัน
ทำอย่างนี้
มาขอบคุณค่ะโยนบุ๋ม อุ้ยนู่นป้าชนะ
จะพอชนะ
เหรอ <laughs> อ่ะขอบคุณค่ะอ่ะคนละก้อนโอเค โยน อึ๊บโอเค เก่งมาก เฮเล่ฮูเล่กัน ฮูเล่กัน
พอโยน
โยนเลย อุ้ย อุ้ยเหรอ มีนกนางแอ่นด้วยเนาะ แต่เป็นนกนางแอ่นบ้านครับ ไม่กินรังนะครับนกนางแอ่นพวกนี้มันจับ เกาะต้นไม้เนาะ เสียงใช่เลยอ่ะ ใช่โอ้วากิว ป้า let's go ไปแล้วค่ะรอบเย็นค่ะมาดูรถเกี่ยวข้าวแล้วก็จะกลับแล้วค่ะ โอ้ยมาโยนก้อนหินด้วยรอบเย็นนะคะวากิวค่ะรอบเย็นกลางทุ่งนา สุรินทร์กลางทุ่งนาเลยบรรยากาศ ดัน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 โอ้ยมีแพะมีวัววากิวนะครับเพื่อนๆตัวดำเพื่อนๆโอ้ยภาพสวยไหมคะ
น้ำวัว น้ำวัว
ลงไปเลย ลงไปแล้ว นะ
เป็น
ไปก่อนดีๆจับดีๆป่ะ let's go let's go let's go ไปแล้ว นี่ไงดูกระบายเด็ ไปอาบน้ำไปพอแล้วกลับบ้านแล้วค่ะ วันนั้นไปเอายายมาเอาฟางนั่นน่ะเห็นรถเข็นมาเห็นไหมฮะเห็นไหมลุงพลอยน่ะ ยายมาเอาฟาง อันนี้ไร่อ้อยคอยรักนะคะ ตรงนี้ไร่อ้อยนะคะเพื่อน อ้อยเลี้ยงช้างนะคะเพื่อนเนี่ยอ้อยเลี้ยงช้าง กลับบ้านแล้วเย็นแล้วไปอาบน้ำดีกว่า บรรยากาศทุ่งนาค่ะรถเกี่ยวข้าวก็นู่นเลยรถเกี่ยวข้าว ภาพสวยไหมครับ ภาพสวยเนาะยายไปเอาฟางไงไปเอาฟาง อ๋อนี่ไงวัวนี่ไง นี่ไง นี่ไงวัววากิว
เขาด้วยเนี่ย
ตัวนี่ไงตัววากิว
เขาด้วย